อยู่ตัวนี้แหละ ในที่อาจารย์ให้เลขเจาะนะ อยู่ด้วยกันหมดนี่แหละนะ ถึง 88 นั่นแหละนะครับ มันเป็นไปได้หวยสัญจร วันนั้นซื้อคลุมไว้หมดแล้วนะครับ ซื้อคลุมไว้หมด เจอกันวันนี้นะครับ เป็นวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ ที่เพจ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับ เพจจริงมีคนติดตามอยู่ 60,000 กว่านะครับ ขึ้นไปนะ ณ ตอนนี้นะประมาณ 64,000 กว่านะครับ ถ้าเห็นน้อยกว่านี้นะครับ นั่นคือเพจปลอมนะครับ ที่สำคัญไม่มีกลุ่มนะครับ ชื่อ อ.กรพลังเลขนำโชค ไม่มีเฟซบุ๊กชื่อ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับ หากพบเห็นไปขอเป็นเพื่อน นั่นคือพวกมิจฉาชีพนะครับ พวก 18 มงกุฎนะครับ อ่ะ ทักทายกันพี่น้องนะ อยู่แถวใดนะครับ ภาพเสียงนะครับ เป็นแบบไหน ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยนะ มาเจอกัน เป็นเวลานะ จะเที่ยงเนาะ เป็นเวลา 11 โมง 48 49 นาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้วันพุธเนาะ จันทร์พุธศุกร์ก็จะมีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคย มีนอยมีลาวนะครับ นอยลาว แล้วก็วันนี้นะ เป็นฤกษ์ดีนะครับนะ จะให้รัฐบาลไปเลย เดี๋ยวจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ เดี๋ยวหาซื้อไม่ทัน คาดว่านะ มีอันแน่นอน เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้นะครับ ทำชุด รอดูนะครับ รอดูนะครับว่าอาจารย์ให้ตัวไหนนะครับ คราวที่แล้วก็เกริ่นๆ ให้ไปแล้วล่ะนะครับ อ่ะ ทักทายกันพี่น้องนะ อยู่แถวไหนนะครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย มาคนแรกน่าจะเป็นคุณนอมเนาะนะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเนาะ NOM นะ จำได้นะครับ ที่อาจารย์ไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับ ตัวเด่นมีอะไรมั่งเนาะ ขอดูก่อน ใครที่ชมนะ ใครเป็น FC ตัวจริงนะ รัฐบาลหวยสัญจรประจำงวดวันที่ 1 มีนาที่อาจารย์บอกว่า มีเลขอยู่ 3 ตัวเหมือนคราวก่อนนี่แหละ ที่อาจารย์ไลฟ์ครั้งแรกอาจารย์ว่า มี 3 มี 4 มี 5 แต่อาจารย์มาเปลี่ยนเป็น 1 แทนเห็นไหม <laughs> จับสมุดผิดเล่ม มันหลายเล่มโพด มันคิดยาก มันไม่ชน มันไม่ชนนะ น้องมีนาเจ้าไปจักแล้วนะ แสดงว่าอยู่ในห้อง <laughs> น้องมีนาเนี่ยแสดงว่าอยู่ในห้องแนวทาง เพราะว่าอาจารย์ลงให้ไปหมดในห้องแนวทาง ลงไว้ในโน้ตแล้ว ที่อาจารย์บอกก็คือตัวเด่นที่ไลฟ์สด ไอ้เจ้าเอาความลับราชการมาเปิดเผย เจ้าพิมพ์ทั้งสามตัวเลยเนาะ อันนั้นคือเลขสามตัวเลย หมายความว่าเด่นเลขสามตัว เนี่ยแสดงว่าไอ้คนที่พิมพ์เลขสามตัวก็คือคนดูไลฟ์สด ไอ้คนที่พิมพ์เลขชุดสามตัวสองหางมาเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นเลขอาจารย์ แสดงว่าเจ้าอยู่ในห้องไลน์ ห้องแนวทาง แม่นบ่ <laughs> นะครับ ที่อาจารย์บอกไลฟ์ครั้งก่อนแหม อาจารย์ไลฟ์บอกว่า มี นี่ก็เรียกว่า จังสี่แม่นบ่ นะครับ นั่นแหละ ถึงจะใช่นะ อันนี้คือตัวเด่นนะครับ แต่ชุดเต็มนะครับ ไปใครพร้อมดูแล้วชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มอาจารย์กันไว้หมดนะครับ จริงนะ กันไว้นะ เพราะว่าแนวทางสัญจรเนี่ยมันมีโอกาสหาบ เบิ้ล และเรียงอยู่ในชุดนี้ทั้งหมด ใครพร้อมดู พิมพ์รัฐบาลนะครับ พิมพ์รัฐบาลนะ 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 ทุกคนพิมพ์รัฐบาลครับ อาจารย์ก็ให้ดูลอตเตอรี่ไปหมดใช่ไหม นั่นแหละ อาจารย์เล่นเลยอะ <laughs> พิมพ์รัฐบาลนะครับ รัฐบาลนะ ประจำงวด วันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 67 นะ ออกวันศุกร์เหมือนเดิมนะครับ ออกวันศุกร์ ออกวันศุกร์นะครับ นะ รัฐบาลเอาคือบ่ขึ้น คอมเมนต์คือบ่ขึ้นนะพี่น้อง อ่ะ ทุกคนช่วยกันหน่อย ช่วยกัน นะ ช่วยกันมีส่วนร่วมนะ มีปฏิสัมพันธ์ มันจะไม่พลาดนะครับ เมื่อลงแนวทางหรืออะไรต่างๆขึ้นมา กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ คอมเมนต์เนี่ย มันจะเป็นตัว เขาเรียกว่าทางโปรแกรมเนี่ย ทาง AI ของเฟซเนี่ย ถือว่าหนึ่งเรามีความสนใจ มีส่วนร่วม มันจะดี มันจะเข้าถึงได้ง่าย มันจะผ่านหน้าเฟซของเราได้ดีกว่าไอ้พวกที่กดแชร์นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามแชร์นะครับพี่น้อง ห้ามแชร์ลงกลุ่ม แต่แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองไว้ดูได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นผลเสียถ้าลงกลุ่ม ถ้าดูว่าถ้ามีใครแชร์ลงกลุ่มเดี๋ยวก็จะลบต้นฉบับนะ เพราะมีผู้แอบแฝงนะครับ เอารูปโปรไฟล์ของอาจารย์นี่แหละมาทำเป็นเชิญคนเข้าห้องแนวทางนะ ฟรีหรือเสียเงินก็เยอะแยะ ทำให้หลายๆ คนสับสนนะครับ นั่นคือพวกมิจฉาชีพ อ่ะ รัฐบาลนะครับ อาจารย์เด่น 789 สรุปแล้วมันก็อยู่ในชุดเต็ม เอาตามนี้นะครับ ชุดเดียวนะ อาจารย์ให้ชุดเดียว ไม่ต้องไปถามหาใบฟงใบฟ้าใบอะไร เล่นตามนี้เลยบนล่างนะ หวยสัญจรเป็นไปได้ ถ้าประมาณนี้นะครับนะ ตัวเจาะสี่หางนี่แหละ เลขสามตัวก็เล่นตามนี้เด้อพี่น้อง มีเรียงมีหามนะ มีเรียงมีหามนะครับ เบิ้ลก็ปรับตามที่ตัวเจาะเลยนะ เฮ็ดกันไว้แล้วนะ อาจารย์คิดว่าถ้า 9 ไหลมันก็จะเป็น 98 กับ 97 เลยนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนวทางหวยสัญจรรัฐบาล ประจำงวดวันศุกร์ที่ 1 มีนาคมนะครับ อาจารย์ว่าอันเดลักนี่ เพราะน่าจะไปชนกับหลายสำนักหรือสำนักดังเขาก็ได้นะ เพราะอาจารย์ฟันเฮ็ดไว้แต่อยู่กาฬสินธุ์นะ เพราะอาจารย์ไปกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 17 เนาะ ก็จะซื้อลอตเตอรี่มาตั้งแต่วันที่ 17 18 นั่นแหละนะ ก็ไปเจอ FC ที่ขายลอตเตอรี่ที่วัดวังน้ำเย็น ก็ให้เบิ่งอยู่ลอตเตอรี่ของอาจารย์นะ ซื้อไปตัวมันตรงกับทะเบียนรถนะครับ ตรงกับทะเบียนรถของอาจารย์นะ ทะเบียนรถมันจะออกดี ออกดีมาก เดี๋ยวนะ ขอดูทะเบียนรถ ไม่มีใน ไม่มีใน นะครับ ตรงกับทะเบียนรถ ทะเบียนรถออกมาแล้ว 79 97 และ 89 เมื่อกี้อาจารย์ก็ไล่จาก 87 ก็ได้เลขท้ายครั้งแรกเนาะ เลขท้ายครั้งแรกก็เป็น 587 ก็ให้โชคนะพี่น้อง อ่ะ มางวดนี้แหละนะ อันนี้คือทะเบียนรถของอาจารย์ นะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะ มันไม่ได้ให้อีกนะ กว่าจะลงก็อยู่ประมาณนู่นแหละ วันที่ 29 นะครับ นะ เดือนนี้มี 29 วัน อาจจะไปโผล่ให้ตั้งค่าวันเช้า 6 โมงวันที่ 29 นู่นนะ รัฐบาลถึงจะเห็นนะครับ นะ เพราะฉะนั้นใครเห็นก่อนก็ไปก่อน ถามว่าอาจารย์หาซื้อลอตเตอรี่มาจากสารคามเนี่ย ตัวเดียวเนี่ย หาซื้อแต่ตัวเดียว เดี๋ยว มันกลับหน้ากล้องมันเห็นไหม เออ เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวจะไล่ดู ก็เลขชุดทั้งหมดเมื่อกี้ เดี๋ยวจะไล่ดูเฉพาะตัวทะเบียนรถก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชุดนี่ หกชุด เฉพาะตัวนี้ นอกนั้นก็เป็นตัวกลับ นี่มันต้องกลับหน้ากล้อง นี่ไล่ซื้อตั้งแต่วัดวังน้ำเด่น วังน้ำเย็นเนี่ย อันนี้นะ กลับพร้อม <laughs> นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็อยู่นี่หมดเนี่ย นะ เมื่อวานสั่งเขาชุดห้าใบเนี่ย อยู่ตัวนี้แหละ ในที่อาจารย์ให้เลขเจาะนะ อยู่ด้วยกันหมดนี่แหละนะ ถึง 88 นั่นแหละนะครับ มันเป็นไปได้หวยสัญจร วันนั้นซื้อคลุมไว้หมดแล้วนะครับ ซื้อคลุมไว้หมดแล้วครับ นะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะ มีโอกาสซื้อได้อยู่ดอก ลอตเตอรี่เพิ่นกำลังขายชุดใหญ่ ชุดห้าใบ 10 ใบ มันก็ออกแล้วนะครับ ออกจำหน่ายแล้วนะครับ พอซื้อได้ก็ลองจัดไปนะ เห็นหมดแล้วเนาะ นอยลาวไทย ใครยังไม่เห็นอีก <laughs> นะ คงประมาณนี้เนาะ ที่ขนาดห้องแนวทางอาจารย์เนี่ยยังลงให้แค่สองห้องนะครับ ห้องที่ร่วมทำบุญกับอาจารย์เนี่ย ลงสองห้องในโน้ต และในกลุ่มยังไม่ลงนะครับ ในกลุ่มยังไม่ลง ยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดูไลฟ์สดนี้ก็ถือว่าได้เปรียบ ถือว่าโชคดีนะครับ ก็ให้ติดตามเพจไว้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ นะ โอเคนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันในวันศุกร์เนาะ นะ เจอวันศุกร์นะ แชร์ไปนะ อาจารย์สิ้นสุดการไลฟ์ ขอนอยคอยลาวไม่ทันแล้ว ให้ไปถึงรัฐบาลแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ <laughs> เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยรวบรวมการทำบุญอีกเนาะ อาจารย์จะได้สร้างศาลานะครับ เป็นประธาน ทำเสาเอก <laughs> เสาเอกในวัดนะครับ เมื่อกี้ก็เราก็ได้ร่วมเทพื้นนะครับ รอบพระอุโบสถนะ ของวัดแจ้งหนองหว้าไปแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวรอกันไปอีกนะ วันอะไรนะ วันศุกร์วันเสาร์นี่บอกนะ เพราะนั้นก็ทำบุญทำทานหยอดกระปุกบุญของเราไปเรื่อยๆเด้อนะครับ เงินเทวดาทำไมทุกคนเปลี่ยนจะไม่ทำไมอาจารย์ถูกเลข เอ้า ถูกเลขเอานะ ถูกลอตเตอรี่ด้วยนะ เมื่อกี้ก็ลอตเตอรี่ที่นี่ของ 587 นะ ก็ถูกนะ ไม่สามตัวหน้ากับสามตัวท้ายทั้งสองตัวบ่อย รางวัลอื่นแบบนี้นะครับ นั่นก็เป็นผลบุญของเรา มันหนุนมันส่งนะครับ เพราะนั้นนะ เราทำดีมันก็ได้ดี เพราะนั้นก็ฝากนะครับนะ ฝาก โอเค มีใครจะสอบถามอะไรอีกเนาะ ค่อยติดตามอาจารย์ครับ กลัวจะพลาด <laughs> นะครับ ก็ติดตามในเพจนี้นะครับ เพจของอาจารย์ใช้เพจเดียวมี